เออ ดารามันมาสายเนาะแม่เนาะงงมาก จะเอาสีอะไร
ศรีสะเกษ
เอาพักก่อนแม่
ศรีสะเกษมึงกลับมาหาที่แตก
เออ เอาสีอย่างรอบนี้
ถ้ามึงเสียศรีสะเกษอ่ะ
เอาสีอะไรอ่ะไม่เอาที่แบบไม่ต้องกัดนะไม่ต้องกัด
เอาเข้มๆเนาะเอาประมาณอย่างนี้ ให้มันหลุดเอง เป็นธรรมชาติเราเป็นผู้หญิงแบบขายความเรียบร้อยไง
เอาแบบไม่กัด ใช่ พอดีช่วงนี้แฟนอยากได้แฟนผมสีเข้มๆ
เรียบร้อยเหรอ แม่แฟนเขาอยากได้สีเข้มเบียดปากสิเอาแรงๆ
พี่ชายเขาอยากได้สีอะไร
สีเหียว
เอ้ย มาก็มาช้าแล้วก็เร่งช่างอีกงงมาก
หนูรีบค่ะ
ปวด
เลือกนั่นเลือกนี่
นะแม่เนาะปวดขี้ขี้ก่อนได้ปะ
โอ้ย
เดี๋ยวค่อยมาใส่ไหม
โอ้ยแม่ไม่เอาหนูอยากได้ผมสีดำไม่ได้อยากได้ผมสีเหลือง
ปวดขี้
แม่หนูสวย
ทำอะไรแม่ ทำอ่าน อะไรเขาเรียกนะมะม่วงน้ำปลาหวานให้กินเหรอ ลูกสาวบ่นอยากกินนี่ทำให้เลยนะ ขอบคุณนะคะ
อะไรก็ไม่มี มีแต่น้ำปลาร้า
พริกก็ไม่มีหอมแดงก็ไม่มีต้องออกไปซื้อให้อีกใช่ไหม
ใช่
งงมาก
โอ้อะไรเนี่ยอยากได้ผัวอยากได้ผัวแต่ว่าในครัวไม่มีอะไรเลย
ได้กิน ครัวก็คือรกไปหมดเลยทุกคน ดูดิ
อันนี้คือน้ำปลาร้าใช่ไหม
แม่หรือว่าโอวัลตินวะเออ
ฮะ น้ำปลาร้าอุ้ยทำไมกินแรง
เหนียว ปลาร้า
ปลาร้าใคร
เขาให้มาอีกทีหนึ่ง
หรอ เขาให้มานานยัง
ใช่
อุ้ยลืมบอกไม่ซื้อกะปิมาเนาะ
เป็นปีกะปิเคยมีนะแต่ทิ้งไปแล้วมั้ง เออ
ไม่รู้ว่าเผ็ดไหม
เขียงคือมีดเมิดคมอยู่หรือเปล่าก็ไม่รู้
คมอยู่นะลูกพอได้อยู่
พอได้อยู่เนาะ
พอได้อยู่
ได้กินแล้วบ่นกินรอบที่แล้วรอบนี้ได้กินจริงๆด้วยเอามะม่วงมาให้อีก หาซื้อพริกซื้อหอมแดงมาเองอีก
ไม่
เพราะที่นี่ไม่มีอะไรเลย
ไม่รู้ว่าอร่อยไหม
อุดรไอ้บอลขอนแก่น อุบลไอ้แมน ไอ้แคนคนกาฬสินธุ์ เมืองเลยไอ้บัน อำนาจเจริญไอ้พิน ร้อยเอ็ดคนชื่อก็มีสิแล้ววะไอ้นรินทร์อยู่มุกดาหาร ไอ้หำสกล
โอ้ ไอ้หำเลย
ไอ้นนท์น้องคาย สารคามไอ้เจม เอาพี่ลูกเสียงออกมาจากครัว
มันคล่องกันคักเนาะ
เออ
<laughs> สัมผัสมาก
จะซ้ำอีกอยู่ไงสารคามไอ้เจมส์ไอ้เข็มเป็นคนเมืองกาญ
ไอเข็มมาซอย
โคราชอ้ายคม นครพนมอ้ายตาลพี่ตาล ชัยภูมิไอ้แพร่คนนั้นไอ้บุญจันทร์น้องบัวลำพู
เอาไอโอเดตจะไปอยู่จังหวัดไหน
เออ
คิดฮอดน้องนุ่นเด้อคิดฮอดทุกคน ถึงโดนแล้วบ่พอนะ เบอร์ที่ให้มายังเมมติดมือถืออยู่ บ่ได้โทรหา บ่ได้แปลว่าลืมโปรดรู้คนที่เคยไปมาหาสู่ ยังอยู่ในใจ เสมอ สุรินทร์ไอ้ก่อนยโสธรไอ้คำบ่าวบุรีรัมย์คนนางรองชื่อจอมเคยเจอ
ได้ป่ะแม่
มาลูกมา
โอเดตร
นู่นู
ปงาม
ไหนนะ เอาแม่คือให้เอาคือให้
ทุกดาว
หอมจนให้
โต
เป็นอย่างอ่ะ
หอมแดงเข้าตาบอก
ซึ่งเพลงหรือว่าหอม
ซึ่ง
หมอหอมแดงกูเข้าตา
ว้า
ก็ว่าอยู่ร้องเพลงงานคือห้องไห้ ว่าแม่นคือถอดผู้บ่าว
บอหอมแดง
โอ้ยเมื่อย
อยากกินได้กินจริงๆนะทุกคนแม่ลูกมาทำให้ถึงบ้านเลย
เอาอย่ากินแตดมันดูลูก
อะไรแต่
อะไรนะแม่แตกอ๋อแกนมันเหรอ
เนี่ยแตดมัน
เออพูดซะตึกกลัวเลยกลัวแตกมากเลย
เอาหนูไม่มีเหรอลูก
แม่หนูจะเล่าให้ฟัง
ว่า
หนูจ่ายค่าส่วนกลางไปหนูรู้สึกปีนี้หนูคุ้มมาก
ทำไมอ่ะ
ทำไม
หนูได้กับยามแล้ว
ว้า
ว้า
คุ้มมากแม่
แรงมาก
คุ้มมาก
มันเป็นการซื้อระดับประทับใจ
หนูรู้สึกว่าค่าส่วนกลางที่หนูจ่ายไป
เธอได้เพราะยังไง
ฉันบอกว่าน้องค้าว่างมาช่วยพี่ยกของไหมอย่างเงี้ย
อืม
แล้วก็หลอกล่อเขามากก็ดึงแขนเลย
<laughs> ว้า
ถึงว่าเวลาแม่
ย
จริงๆอ่ะฉันไม่ได้จะอะไรนะแต่ว่า
เข้ามา
มันล้มใส่เฉยๆมันก็เลยเข้าไปเลย
มันเป็นอุบัติเหตุ
มันลมทางเพศ
อารมณ์จะ
มันเป็นอุบัติเหตุ
กูได้ตนเด็กหน่อยดิ
โอ้ย
นี่หลายๆคนบอกว่าวันนั้นสอนสระผมไปแล้วใช่ไหมอยากรู้วิธีนวดใช่ไหมว่านวดยังไงใช่ไหมอันนี้เราเกาแล้วใช่ไหมอันนี้น้ำที่สองละเราสระเพิ่งเสร็จเนาะลูกค้าเพิ่งทำสีเสร็จก็คือลูกค้าก็คือเพลินกับการกินหอมบักอามาก กินไปแซ่บไป มาที่นี่ไม่ต้องกลัวหิวนะคะทุกคนค่ะมีหมดทุกอย่างนี่เอกซูมเข้ามาหัวใกล้ๆเลยลูกนี่เวลาเกาแบบนี้ เนี่ยทุกคนถามว่าเกาให้เหมือนซักผ้าทุกคนนี่ เหมือนเราซักผ้านี่แหละ เสียงมันดูเหมือนเจ็บๆนะแต่มันไม่เจ็บเจ็บไหมแม่
ต้องทนเอาเนาะ
<laughs> แม่อย่าปล่อยโป๊ะหนูอุตส่าห์บอกว่าไม่เจ็บแล้วนะแม่ เจ็บไหมเอาดีๆ
นะครับ
<laughs> พูดเล่นไม่เจ็บหรอกค่ะทุกคน ที่จริงแม่ลูกกัดฟันพูดอยู่
อ่า
ไม่เจ็บ เดี๋ยวจะสอนวิธีนวดนะนวดยังไงหลายๆคนถามว่า นวดยังไง เวลาลงแล้วอ่ะฝากทุกคน
นวดกับนาบเหมือนกันไหม
หน้ามันเสียวกว่านวดมันไม่ค่อยเสียวมันฟินเฉยๆเวลาลงคลิปสอนทุกคนฝากทุกคนเป็นค่าครูให้เด็กฝากแชร์หน่อยนะ แชร์ให้หน่อยนะ ครีมสระผม ใช้ได้ทุกแบรนด์เลยแล้วแต่คนใช้ได้ทุกแบรนด์แต่ถ้าเราเลือกดีหน่อยฟองมันก็จะไม่ทำร้ายหนังศีรษะลูกค้าแล้วก็หนังมือเราด้วยพยายามหาแชมพูที่ยี่ห้อดีๆหน่อยทุกคนเพราะว่าเราอะสระทุกวันไม่งั้นเดี๋ยวมือเราจะลอกเดี๋ยวมือเราจะแห้งถ้าเราแบบเลือกแชมพูไม่ดีอะเลือกดีๆ ถนอมหนังศีรษะลูกค้าแล้วก็อย่าลืมถนอมหนังมือตัวเองด้วยเพราะว่าเราเป็นช่างอะเราต้องเจอ เราต้องสระ ทุกวันอยู่แล้วหนังมือเราจะแห้งแล้วลอก มาช่างไอพี่เอกซูมเข้ามาใกล้นิดนึงนี่เวลาเรานวดกันอย่างนี้ใช่ไหมลงทิทเมนต์หรือครีมนวดก็ได้คล้ายๆกัน แล้วก็เนี่ยสางผมลูกค้านิดนึงแต่อันนี้ผมลูกค้าไม่ค่อยแห้งเท่าไหร่แล้วก็นวดนี่คือนวดวนอย่างนี้หนึ่งวน แล้วก็ดันอย่างนี้
อืมชอบชอบชอบอันเนี้ย
มันสบายนะไหมเนาะ
ชอบ
มันฟิน ฟินยิ่งกว่าโดนซี่อีกเด้
อุ้ย
อย่างนี้
อุ้ย เซ็นเซอร์ค่ะอีดอก
แล้วก็นี่หนึ่งตืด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 อย่างเงี้ยวนสัก3รอบบางคนสระ3น้ำบางคนสระ2น้ำแล้วแต่ไม่ผิดแต่โอเด็ตน้ำเดียวโอเด็ตก็เหนื่อยแล้ว
ตู อืม
หมดแล้วนะ
แล้วก็นวดอย่างนี้นะคะใช้มือนวดขมับลูกค้าอย่างเงี้ยนวดสลับกันไปนะทุกคนถ้ามันมีไม่เยอะหรอกเนี่ยหมุนหมุนหมุนแล้วก็แทงเข้าหูลูกค้าอย่างเงี้ยอย่างนี้
แทงเข้ารูหูเลยเหรอ
นี่ทุกคนมันมีไม่เยอะหรอกแล้วก็หมุน อย่างเงี้ย แล้วก็รีดหนึ่งรีดสองรีดสามอย่างเงี้ย เนี่ยให้ลูกค้าเขาผ่อนคลาย แล้วเขาจะอยากกลับมานวดและนาบกับเราอีกอย่างเงี้ย
อืม
อย่างเงี้ยแล้วก็ทำมืออย่างนี้อีกนี่อีกท่าหนึ่งอย่างเงี้ยหมุน หมุนอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยอันนี้ฟินจริงอันนี้ลูกค้าจะรู้สึกฟิน
เออเออ
<laughs> ฟินไหมแม่เอาดีๆ
ดูหน้ากู
<laughs> สรุปได้เรื่องไหมเนี่ยสอนนักเรียนเนี่ย สาระก็มีนะคะทุกคนค่ะเอาไปใช้ได้เลือก
แม่ชอบอันเนี้ยรีดรีดรีดเนี่ย
อันนี้อย่างนี้ใช่ไหม
อ่ะเออเออเออ
อย่างนี้อ๋อแม่ชอบอย่างนี้ขมับ
เออ อืมอืม
นี่ มันเหมือนเขาเรียกไต่ไต่เนาะไต่หน้าผากไต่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  ไต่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 แล้วก็รีดคอนิดนึง ลูกค้าก็อย่าเก่งสิคะอย่าเดียมสิคะ
อาจักรตี้
แล้วก็ยกท้ายทอยนิดนึงแล้วก็นวดท้ายทอยลูกค้านิดนึงเผื่อ
เป็นคนจักรตี้คอ
แม่นั่งได้แล้ว
เดี๋ยวเอาผ้าออกก่อนลูก
อ้าว สระและแถมเสื้อเปียก
เออ
ซักอบรีด
อาบน้ำให้ด้วย
แม่ไม่ได้อาบน้ำนะลูก
แม่หนูเป็นบรมอาจารย์นะจะไม่ให้เสื้อเปียกได้ไงสระไม่เคยเสื้อเปียก
เออ
ตะกี้ยังสอนเขาอยู่เลยอ่ะ
แม่นอนดิ้นหรือเปล่า
อย่าไปหาสระลูกค้าเสื้อเปียกนะ
อันนี้คือสาธิตว่าไม่ควรเหรอคะ
เออ เนี่ยอาจารย์เนี่ยสอนบอกว่าสระผมอย่าให้เสื้อลูกค้าเปียก
อ๋อ อย่าให้เปียกแบบนี้
แต่เปียกนิดหน่อยไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
นี่มันนิดหน่อยอ่ะลูก
กลัวเป็นอาบน้ำให้ลูกค้า
เปียกโชกนะ
ไม่รู้เขาไม่ได้อาบน้ำมา
แถมไปบอก
แถมไป ตอนต่อไปก็คือก่อนที่เราจะไดผมใช่ไหมคะสาระสำคัญมาก
ยังไง
เป่าเสื้อลูกค้าให้แห้งก่อน สาระนี้สำคัญมากทุกคนค่ะจับจดจำไว้ให้ดีๆ
คิดเอาเองนะคะลูกค้าคะ จะมาหรือไม่มาก็คิดเองค่ะ
คนเราสามารถผิดพลาดกันได้เก่งแค่ไหนก็พลาดได้
แม่มาทุกรอบก็เปียกทุกรอบนะลูก
นี่จูจูอย่าไปบอกเขา แล้ว ลูกค้าบอกว่าแม่ย้อมเข้มๆไปเลยหนูจะพักผมดูนะว่ามันจะพักได้กี่วัน แล้วเดี๋ยวมันจะบอกแม่อยากทำสีแล้วสีดำไม่เข้ากับหนูนี่เราจะไม่หยิกกีนะเราจะเอาหนีบนี่แหละสวนเข้าไป
อุ้ยแม่มาเปิดหนูได้ยังไงอะหนูบริสุทธิ์
เอ้ยผมเข้มแล้วดูสุขภาพดีเมื่อกี้เหมือนแมวสามสีเลยสี่สีคือสีงอก
สีมงคลไง
ใช่ไม่เป็นไรสามสีคือสีมงคล
เออ
อุ้ยผมสวยเลยว่ะ
แม่ดูเห็นไหมสวยนะเนี่ยเห็นไหม
ดูผมสุขภาพดีเกิน
เออ
หนีบนี่ของไดส่วนนะคะทุกคนค่ะคือว่าไดส่วนที่คนทุกคนถามว่าทำไมมันไม่มีสายมันเป็นชาร์จแบตเอาเดิมเหมือนโทรศัพท์เลย
เออเออ
ใช่หลายคนถามว่าทำไมหนีบร้านพี่เขาไม่มีสายอ๋อ
มันเป็นของไดซันนะคะแล้วก็
ก็มันไม่มีสาย ไม่อ๋อเดี๋ยวก็ไม่มีสายจริงๆ
ทำไมหลายๆคนบอกทำไมร้านพี่โอเดตทำผมแพงจังต้องบอกว่า อุปกรณ์ของเขาแต่ละอย่างนี่ร่วมแสน
ไม่แพง
เออ
ฉันทำถูก
เธอทำแพง <laughs> เธอทำแพง จริงๆเออวันนั้น ก่อนที่เราจะมาทำไมเราไม่เอาสีนั้นมาเนาะ
เออทำไมอ๋อสีแบรนด์นั้นเหรอเอามาดิเดี๋ยวช่วยรีวิวอ่ะสวย
ลืม เออ ไม่
สวยแม่ ใครสวยกว่ากันแม่กับนุช
อือหือ
<laughs>
<laughs> ยังไงอ่ะ
เอาหนูก็เป็น feel สาวมปลายไงผมแบบสีแบบยังไง
เออเออเออ
ในสาวโมไป
สาวมปลายสีผมสีผม
เออเออ
เหรอ
ใช่
ผมเขาโอ้ยผมเขาหนาเลยอ่ะ
ใช่
เราจะตายปะ
ดูดีเห็นไหมด้วย
สวยแล้วค่ะ เห็นปะสีไม่มีงอกแล้วทำสีผมให้เหมือนงอกทำงอกให้เหมือนสีผม <laughs> ถูกใจนะ โอเครู้เรื่องแล้วไหมเนาะ
ถูกใจ รู้เรื่อง
สวยจบ
จบ